สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมนาย UNEED และหนังที่ผมจะมาสปอยฟังวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า A Hard Day แผนล่าคนลวง ที่ความซวยนั้นมันไม่เข้าใครออกใคร เรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจสืบสวนหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งตัวเขานั้นก็กำลังเผชิญปัญหาที่ถาโถม หลังจากที่แม่ของตนเพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นาน ในระหว่างที่เขาจะมุ่งหน้าไปที่งานศพของแม่ ระหว่างทางเขาได้บังเอิญขับรถชนคนตาย และการพยายามเพื่อที่จะปกปิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ จึงเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้เขานั้นต้องเผชิญกับเรื่องวุ่นๆตามมา อย่างไม่รู้จบ เรื่องราวในหนังมันจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเป็นคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มในคืนวันหนึ่งของโคกันซูตำรวจสืบสวนหนุ่ม ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ ในขณะที่พระเอกกำลังขับรถไปร่วมในพิธีจัดงานศพของแม่ตัวเอง แต่ระหว่างทางเพื่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยกัน เขากลับโทรเข้ามาหาพระเอกอย่างเร่งด่วน เพราะถูกสอบสวนเรื่องติดสินบนที่ถูกพบที่ลิ้นชักในโต๊ะทำงานของเขาที่สำนักงาน ดังนั้นพระเอกเขาจึงรีบขับรถออกไปเคลียร์ปัญหานี้ก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่ทว่าในขณะที่พระเอกกำลังขับรถอย่างเร่งรีบอยู่นั้น ระหว่างทางเขาก็ได้บังเอิญขับรถชนคนตาย พระเอกเขาตกใจมาก และไม่รู้จะทำยังไงต่อดี พอเขาตั้งสติได้ เขาก็ต้องการจะปกปิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ พระเอกจึงตัดสินใจที่จะทำการซ่อนศพเอาไว้ที่ด้านหลังกระโปรงรถของตัวเอง และหลังจากนั้นเขาก็รีบขับรถออกจากที่เกิดเหตุนี้ทันที แต่ทว่าพอเขาขับรถออกมาได้สักพักก็ดันซวยดอกที่2พระเอกเขาก็เจอด่านตรวจแอลกอฮอล์และพอตำรวจจราจรเดินเข้ามาขอเป่าวัดค่าแอลกอฮอล์กับพระเอกนั้น จึงทำให้เขาไม่มีทางเลือก เลยเบ่งกลับใส่ตำรวจจราจรทันที ว่าผมเป็นตำรวจสืบสวนแผนกคดีฆาตกรรม ผมขอไม่เป่าและขอผ่านไปเลยได้ไหม ซึ่งพระเอกเขาก็อ้างกับตำรวจจราจรอีก ว่าแม่ผมเพิ่งเสีย ผมก็เลยดื่มมันนิดหน่อยหยวนหยวนให้หน่อยไม่ได้หรอไอเรามันก็พวกเดียวกันเอง แต่ทว่าตำรวจจราจรเขาก็ยังตื้อพระเอกไม่ยอมเลิกยังไงเขาก็จะจับพระเอกเป่าให้ได้ ซึ่งพระเอกนั้นเขาก็กลัวตำรวจพวกนี้จะค้นรถ และเห็นศพที่เขาซ่อนเอาไว้ที่กระโปรงหลัง และในขณะที่ตำรวจจราจรพวกนี้เผลอ พระเอกจึงรีบขับรถหนี แต่ทว่ามันก็ไม่สำเร็จ เขากลับถูกตำรวจจราจรนายหนึ่งกระโดดขวางที่หน้ารถ จึงทำให้พระเอกไม่มีทางเลือกเลยต้องลงมาเคลียร์กับผู้กองด้วยตัวเอง แต่ทว่าเขาก็ดันไม่ได้พกบัตรประจำตัวตำรวจมา แถมยังบอกหมายเลขประจำตัวผิดอีก พวกตำรวจจราจรพวกนี้เลยคิดว่าเขาเป็นตำรวจปลอม จึงทำการค้นรถ จึงทำให้เขาต้องรีบวิ่งเข้ามาขวาง คราวนี้ล่ะ มันก็มีเรื่องชุลมุนวุ่นวายไปหมด ทั้งฉีดแก๊สน้ำตา ทั้งใช้ปืนช็อตไฟฟ้า แต่สุดท้ายทางฝั่งตำรวจจราจรเขาก็สามารถยืนยันเลขประจำตัวของพระเอกว่าเขานั้นก็เป็นตำรวจจริงๆจึงเป็นทีของพระเอกบ้างเขาลุกขึ้นมาเบ่งตบหน้าตำรวจที่จะเข้ามาทำการค้นรถพร้อมกับทำการสวนตำรวจพวกนี้กลับว่าทีหลังก็หัดดูตาม้าตาเรือหน่อยว่าเขาเป็นใครแต่ความซวยมันก็ยังไม่ได้จบแค่นั้นทางด้านหน่วยของพระเอกที่กำลังถูกสอบสวนเพราะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเข้ามาตรวจค้นเรื่องเงินสินบนที่ถูกพบในลิ้นชักโต๊ะทำงานของพระเอกแต่ทว่าไม่ใช่เพียงแค่พระเอกตัวคนเดียวเท่านั้นที่รับเงินสินบนแต่ทั้งหัวหน้าและเพื่อนๆในทีมพวกเขาต่างก็มีชื่ออยู่ในสมุดรายชื่อเจ้าหน้าที่รับสินบนจากบริษัทต่างๆในเขตพื้นที่นี้และทันใดนั้นเองน้องสาวของพระเอกเธอก็โทรมาตามว่าพี่รีบมาที่จัดงานศพของแม่เดี๋ยวนี้เพราะเธอก็กำลังย้ายศพแม่ลงโลงแล้วพระเอกเขาจึงต้องเปลี่ยนแผนจากไปสำนักงานเลยต้องวนรถกลับไปที่งานศพของแม่ก่อนและพอมาถึงที่งานศพซึ่งตอนนี้พระเอกเขาก็เครียดมากเขาก็ไม่รู้จะเอาศพคนที่เขาเพิ่งขับรถชนมาเอาไปทิ้งหรือซ่อนไว้ที่ไหนดีแถมเพื่อนตำรวจของเขาก็ดันส่งข้อความมาในมือถืออีกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐอาจจะเข้ามาตรวจค้นที่รถของพระเอกคดีเงินสินบนอีกด้วยและในขณะที่เขาก็สับเปลือกำลังช่วยกันตอกฝาโลงศพให้แม่ของพระเอกอยู่นั้นจู่ๆพระเอกเขาก็คิดแผนที่จะเอาศพของชายแปลกหน้าคนนั้นไปใส่ไว้ที่โรงศพร่วมกับแม่ของเขาเพื่อจะทำการอำพรางศพที่ตัวของเขานั้นขับรถชนจึงทำให้เขาจ้องมองไปที่ช่องลมระบายอากาศที่อยู่ในห้องและทันใดนั้นพระเอกเขาจึงเดินตามท่อระบายอากาศนั้นมาเรื่อยๆและหลังจากนั้นเขาก็รีบออกไปหาซื้อลูกโป่งพร้อมกับทำการถอยรถของเขามาจอดติดกับปลายฝาช่องระบายอากาศที่อยู่ด้านนอกอาคารซึ่งพระเอกนั้นเขาก็คิดที่ทำการเคลื่อนย้ายศพผ่านช่องทางนี้และหลังจากนั้นเขาก็เอาเงินยัดใส่ให้กับสัปเหร่อพร้อมกับพูดบอกกับเขาว่าผมขออยู่กับแม่ในห้องพิธี2 ต่อ 2จนถึงเวลาเที่ยงคืนเพื่อเป็นการบอกลาระหว่างแม่ลูกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่พวกเราจะจากกันและพอเขาเข้ามาที่ด้านในห้องพระเอกเขาเอาลูกโป่งที่ซื้อมานั้นปล่อยให้มันลอยเพื่อบังกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ที่ด้านในห้องและเขาก็ไม่รอช้ารีบขนย้ายศพชายแปลกหน้าคนนี้ทันทีซึ่งพระเอกเขาก็ตัดสินใจใช้หุ่นทหารรีโมทบังคับของลูกสาวของเขามัดผูกติดกับเชือกและที่ปลายเชือกอีกด้านหนึ่งเขาก็มัดติดกับศพของชายแปลกหน้าและพระเอกเขาก็ค่อยบังคับหุ่นทหารตัวนั้นจนมาถึงช่องระบายอากาศที่อยู่ด้านในห้องนี้ได้สำเร็จและในที่สุดเขาก็สามารถเอาศพของชายแปลกหน้าคนนี้ลงมาจากช่องระบายอากาศและใส่ไปที่โลงศพของแม่ได้ทันเวลาก่อนที่มีใครจะมาพบและในขณะที่สัปเหร่อกำลังจะเข้ามาปิดห้องและความซวยของพระเอกมันก็ยังไม่จบแค่นั้นจู่ๆมันก็ดันมีคนโทรเข้ามาที่มือถือศพของชายแปลกหน้าและพอโทรศัพท์มันเงียบลงสัปเหร่อเขาก็เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับบอกกับพระเอกว่าหมดเวลาเฝ้าแล้วจึงทำให้พระเอกนั้นเขาต้องยืนลุ้นปัสสาวะเหนียวเพราะถ้าหากจู่ๆดันมีใครโทรเข้ามาอีกตอนนี้เรื่องที่เขาทำการอำพรางศพมันต้องแตกแน่นอนแต่ทว่าสุดท้ายพระเอกเขาก็สามารถรอดออกไปจากห้องนี้ได้ ภาพกระตัดมาที่เช้าวันต่อมาวันนี้พระเอกและครอบครัวพวกเขาก็นำโลงศพของแม่มาทำการฝังที่สุสานซึ่งพระเอกนั้นเขาก็ยืนลุ้นตลอดงานให้ศพของแม่และก็ชายแปลกหน้าให้พวกเขาทั้งคู่นั้นถูกฝังอย่างราบรื่นและมันก็เป็นเช่นนั้นพอฝังเรียบร้อยแล้วพระเอกเขาคุกเข่าลงไปขอโทษแม่ของเขาพร้อมกับพูดบอกกับแม่ว่าผมขอโทษพอเห็นแบบนั้นจึงทำให้สัปเหร่อเอ่ยปากผู้ชมกับพระเอกว่าคุณนี่มันลูกดีอภิชาตบุตรจริงๆและหลังจากเสร็จงานศพของแม่พระเอกเขาตัดสินใจที่จะหาทางกลบเกลื่อนร่องรอยที่รถของเขาซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าตอนที่เขานั้นขับรถไปชนกับชายแปลกหน้าจึงทำให้กระจกหน้ารถและกันชนหน้าของเขาแตกจึงทำให้เขาคิดหาวิธีขับรถของเขาไปชนกับรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรที่จอดอยู่ข้างทางและหลังจากชนเสร็จเขาก็ใช้บัตรเบ่งตำรวจสืบสวนคดีฆาตกรรมของเขาเบ่งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรทันที จึงทำให้เขานั้นไม่มีความผิดแต่อย่างใดแถมยังสามารถเคลมประกันหาคู่กรณีในการชนนี้ได้อีกด้วยแหมคิดเก่งจริงๆแต่ทว่าตอนนี้ดวงของพระเอกนั้นเขาก็น่าจะถูกราหูเข้าเพิ่งเคลียร์ปัญหามาได้หมาดๆตอนนี้เขาก็มีปัญหาเพิ่มอีกแล้วเพราะทีมของเขาก็เพิ่งได้รับคดีใหม่มาซึ่งนั่นมันก็เป็นชายคนเดียวกับคนที่พระเอกขับรถชนจนเสียชีวิตแถมคดีนี้พระเอกก็ได้รับคำสั่งมาให้จับเป็นอีกซะด้วยประเด็นมาอยู่ที่ว่าจะจับได้ยังไงกันในเมื่อเจ้าตัวเขาก็ไปนอนในโรงเรียบร้อยแล้วตอนนี้พระเอกจึงปวดหัวตึบเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าทีมของเขานั้นไม่สามารถจับคนร้ายที่กำลังตามสืบคดีนี้ได้และในขณะตามสืบคดีอยู่นั้นจู่ๆพระเอกเขาก็เห็นหมาตัวที่เขานั้นเห็นมันตอนที่เขาขับรถชนกับชายแปลกหน้าซึ่งเขาก็รู้สึกเอะใจว่าเจ้าหมาตัวนี้มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันเขาจึงตัดสินใจรีบวิ่งตามมันมา และพระเอกเขาก็ต้องตกใจเพราะเจ้าหมาตัวนี้มันก็วิ่งพาเขามาตรงที่จุดเกิดเหตุตรงที่เขานั้นขับรถชนคนตายพอดี ซึ่งในบริเวณนี้มันก็ยังมีร่องรอยของเศษกระจกและก็ร่องรอยของยางรถของเขาอยู่เลยและทันใดนั้นมันก็มีรถตำรวจขับมาเขาก็เดินเข้ามาหาพระเอกพร้อมกับพูดบอกว่าพอดีมีคนแจ้งเหตุรถชนแถมคนที่โทรแจ้งเบาะแสก็ยังแจ้งอีกด้วยว่าเหยื่อที่ถูกชนแล้วหนีร่างของเขาก็ถูกจับยัดใส่ไปที่ท้ายรถอีกด้วยซึ่งคนที่โทรแจ้งเขาก็โทรจากตู้สาธารณะซึ่งเขาก็เป็นบุคคลนิรนามที่ไม่ยอมบอกชื่อและด้วยความซวยไม่รู้จบที่ตรงนี้มันก็ดันมีกล้องวงจรปิดและตำรวจนายนั้นเขาจึงพูดบอกกับพระเอกและก็ทีมของเขา ว่าเดี๋ยวเขาต้องไปทำการตรวจเช็คกล้องวงจรปิดตัวนี้ซะก่อนจึงทำให้หัวหน้าของพระเอกนั้นเขาจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่เชซึ่งเขาก็เป็นเพื่อนสนิทของพระเอกให้ตามไปดูกล้องวงจรปิดตัวนั้นด้วยเพื่อที่ว่าอาจจะเจอชายที่อยู่ในคดีที่เขากำลังตามสืบหาอยู่พอรู้แบบนี้พระเอกเขาจึงไม่มีทางเลือกเขาจึงตัดสินใจรีบตามแอบไปดูเพราะถ้าหากเจอป้ายทะเบียนหรือเจอภาพเหตุการณ์ตอนที่เขาขับรถชนคดีนี้มันต้องพลิกแน่ๆแต่ทว่าพอเขามาดูกล้องวงจรปิดย้อนหลัง เขากลับพบว่ากล้องตัวนี้มันคุณภาพไม่ชัดเอาซะเลยแหมเหมือนกับกล้องวงจรปิดในบ้านเราเลยราคาสูงแต่คุณภาพต่ำจึงทำให้พวกเขาไม่เห็นเหตุการณ์ตอนที่รถชนแต่เจ้าหน้าที่เชเขากลับสังเกตเห็นรถคันหนึ่งที่ขับผ่านกล้องวงจรปิดตัวนั้นซึ่งมันก็เป็นรถเก๋งสีดำและพอเขาทำการซูมป้ายดูทะเบียนแต่มันกลับมองไม่เห็นเลขอะไรเลยมันมีแต่เลขลางๆตัวหน้าเลข8พวกเขาเลยไม่ได้ติดใจอะไรเช้าวันถัดมาจู่ๆมันก็มีเสียงปริศนาโทรเข้ามาในสำนักงานของพระเอก ซึ่งเขาก็พูดบอกว่าตัวเขานั้นก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่พระเอกขับรถชนผู้ร้ายในคดีที่พระเอกกำลังตามจับอยู่แถมชายนิรนามคนนี้เขาก็ยังเห็นพระเอกทำการจับยัดศพเอาไว้ที่ท้ายรถอีกด้วยพอได้ยินแบบนั้นพระเอกจึงเริ่มหลอนแล้วก็รีบวางสายทันทีแต่เสียงปริศนาก็ยังโทรเข้ามาหาพระเอกรัวๆซึ่งท้ายที่สุดแล้วพระเอกเขาต้องตัดสินใจยอมรับสายซึ่งเสียงปริศนานี้เขาก็พูดบอกกับพระเอกว่าถ้าขืนนายไม่ยอมรับสายของเขาอีกแล้วก็เขาก็จะรีบไปแจ้งความทันทีแต่ทว่าแท้จริงแล้วเสียงปริศนาคนนี้เขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเช่นเดียวกันชื่อของเขาก็คือผู้หมวดปาร์คชังมินซึ่งเขาก็มีตำแหน่งและก็อิทธิพลสูงกว่าพระเอกและเนื่องจากพระเอกนั้นเขาไม่ยอมรับสายของผู้หมวดปาร์คเขาจึงตัดสินใจเดินตรงมาหาพระเอกที่สำนักงานพร้อมกับตบหน้าพระเอกแบบไม่ยั้งโทษฐานที่ไม่ยอมรับสายแถมพอตบหน้าพระเอกเสร็จหมวดปาร์คเขาก็ยังพูดบอกพระเอกอีกว่าขอโทษทีผมจำคนผิดจึงทำให้ทุกคนในทีมของพระเอกนั้นถึงกับยืนอึ้งเชเพื่อนสนิทของพระเอกเขาก็พูดบอกกับทุกคนว่าหมวดปาร์คคนนี้แหละที่ช่วยเคลียร์เรื่องคดีสินบนกับพวกเราทำให้พวกเรานั้นไม่ถูกดำเนินคดีจึงทำให้ตอนนี้พระเอกเขาก็ยืนตาเหลือกยืนมึนๆงงๆกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเพราะเสียงปริศนาที่อ้างว่าเป็นพยานคนเดียวที่รู้เห็นการทั้งหมดดันโผล่หน้าหมายเขาเห็นแบบจัดจะ แถมเขาก็ยังเป็นตำรวจที่มีอิทธิพลกว้างขวางอีกด้วยผู้หมวดปาร์คจึงพูดขู่กับพระเอกว่าให้ไปเอาศพของคนร้ายมาให้เขาด้วยเร็วที่สุดถ้ามิงั้นนายจะซวยหนักไปยิ่งกว่านี้พระเอกเขาก็ไม่รอช้ารีบขับรถไปที่สุสานฝังศพของแม่ทันทีเขารีบทำการขุดพร้อมกับนำร่างของศพชายคนนี้ขึ้นมาและหลังจากนั้นพระเอกเขาพยายามค้นหาหลักฐานต่างๆที่ติดตัวแต่ทว่าเขากลับพบกับรอยกระสุนที่หน้าอกด้านซ้ายของคนร้ายพระเอกเขาจึงรู้ทันทีว่าคนร้ายที่เขาขับรถชนนั้นเขาตายก่อนที่ตัวเขานั้นจะขับรถไปชนซะอีกซึ่งมันต้องมีใครจัดฉากสำหรับเรื่องนี้แน่ๆพระเอกเขาจึงหยิบโทรศัพท์มือถือของคนร้ายกลับออกมาและทันใดนั้นมันก็มีคนโทรเข้ามาที่มือถือของคนร้ายพระเอกเขาจึงเอาเบอร์มือถือที่โทรเข้ามาส่งให้ทีมสอบสวนช่วยแกะรอยสัญญาณมือถือพร้อมทั้งหาชื่อและรูปถ่ายของคนที่โทรเข้ามาอีกด้วยและในที่สุดเขาก็เจอตัวและหลังจากนั้นพระเอกเขาก็สามารถจับตัวเพื่อนของคนร้ายพร้อมกับทำการรีดถามข้อมูลจากเขาและในที่สุดเขาก็รู้ความจริงว่าที่หมวดปาร์คเขาต้องการศพของคนร้ายมันเป็นเพราะอะไรซึ่งแท้จริงแล้วคนร้ายเขาได้ขโมยลูกกุญแจของหมวดปาร์คซึ่งมันก็เป็นลูกกุญแจเซฟส่วนตัวของเขา และมีเงินที่ได้จากการขายยาเสพติดตอนที่หมวดปาร์คทำงานอยู่ที่หน่วยยาเสพติดซึ่งตัวเขาเองก็ได้ทำการลักลอบยาที่ยึดมาได้เอาไปทำการขายหาเงินทั่วคลับเกาหลี ซึ่งเขาเองก็มีส่วนได้ส่วนเสียกับแก๊งโยกุซ่าอีกด้วยและด้วยเหตุผลนี้เองจึงไม่มีใครที่กล้ายุ่งกับหมวดพาร์คพระเอกเขาจึงตัดสินใจรีบวนกลับไปค้นตัวศพของคนร้ายอีกครั้งและในที่สุดเขาก็เจอกุญแจที่หมวดปาร์คต้องการแต่ทว่าเจ้าหน้าที่เชเพื่อนสนิทของเขานั้นเขาก็ดันไปเห็นใบสั่งจากกล้องตรวจจับความเร็วที่ส่งมาที่หน่วยของพระเอกซึ่งมันก็เป็นรถสีดำแถมเลขทะเบียนของรถคันนี้มันก็ดำหน้าด้วยเลข8และเท่านั้นยังไม่พอมันก็ยังเป็นวันเดียวกันกับวันที่มีคนแจ้งเบาะแสคดีชนแล้วหนีด้วยเจ้าหน้าที่เชจึงรีบแกะรอยตามหาพระเอกและเดินทางมายังสุสานฝังศพของแม่พระเอกทันทีและพอเขาได้เจอพระเอกเจ้าหน้าที่เชจึงโยนใบสั่งให้พระเอกดูว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าพระเอกนั้นเป็นคนขับรถชนเหยื่อและทำการจับยัดใส่ท้ายรถเขาจึงไม่มีทางเลือกเลยทำการจับพระเอกนั้นใส่กุญแจมือติดกับรถของเขาและหลังจากนั้นทั้งคู่ก็นั่งพูดคุยกัน และในที่สุดด้วยความรักเพื่อนและกลัวลูกสาวของพระเอกนั้นจะไม่มีพ่อคอยเลี้ยงเจ้าหน้าที่เชเขาจึงตัดสินใจยอมปลดลูกกุญแจมือพร้อมกับปล่อยพระเอกและฉีกหลักฐานทิ้งและในขณะที่พระเอกกำลังจะเล่าความจริงทั้งหมดให้กับเพื่อนสนิทของเขาฟังจู่ๆทางด้านหมวดพาร์คเขาก็โทรเข้ามาพร้อมพูดบอกกับพระเอกว่าถ้าหากนายไม่อยากให้เพื่อนของนายนั้นซวยไปด้วยก็ให้พระเอกนั้นรีบออกมาจากรถเดี๋ยวนี้และทันใดนั้นเองหมวดพาร์คเขาก็สั่งให้ลูกน้องของเขาปล่อยตู้เหล็กที่อยู่บนตึกใกล้กับที่จอดรถจนตู้เหล็กตู้นั้นล่วงหล่นลงมาทับเชจนเขาตายในที่สุดและเท่านั้นยังไม่พอหมวดพาร์คเขาจึงพูดบอกกับพระเอกอีกว่านายห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครและให้นายนั้นรีบเอาศพของคนร้ายมาให้เขาก่อน6 โมงเช้าและถ้าหากพระเอกไม่ยอมทำตามแล้วก็เขาก็ทำร้ายลูกสาวและครอบครัวของพระเอกด้วย พระเอกจึงต้องรีบกลับมาที่บ้านและบอกให้น้องสาวของเขาช่วยพาลูกสาวของเขาไปหาที่นอนพักที่โรงแรม 2-3 คืนและหลังจากนั้นเขาก็มาที่กรมตำรวจพร้อมกับมาเบิกลูกกระสุนจริง5 นัดพร้อมกับลูกกระสุนซ้อมอีก5 นัดและเท่านั้นยังไม่พอพระเอกก็ยังแอบขโมยระเบิด C4 ออกไปอีกด้วยและหลังจากนั้นพระเอกเขาก็ตัดสินใจเอาระเบิดที่เขาแอบขโมยมานั้นทำการยัดใส่ที่ศพของคนร้ายและเขาก็ไม่รอช้ารีบมาหาหมวดปาร์คตามนัดพระเอกเขาทำการแบกศพเอามาไว้ที่ท้ายรถของหมวดพาร์คและพอหมวดพาร์คเขาเอาที่ตรวจโลหะตรวจสอบดูที่ศพและมันก็ไม่เสียงดังตืดๆหมวดพาร์คเขาก็คิดว่านี่มันน่าจะเป็นกุญแจที่เขาต้องการโดยที่เขานั้นไม่ได้เอะใจว่าตอนนี้พระเอกรู้เรื่องนี้ทั้งหมดแล้วแถมยังเอาระเบิด C4 ยัดเอาไว้แทนลูกกุญแจอีกด้วยและในจังหวะที่พระเอกกำลังเดินกลับขึ้นไปที่รถหมวดพาร์คเขาจึงตัดสินใจยิงใส่พระเอกหนึ่งนัดทางด้านพระเอกเขาจึงพูดตอบกลับหมวดปาร์คไปว่าถ้าหากแกยิงฉันเขาได้ตั้งเวลาส่งอีเมลเอาไว้ ซึ่งมันก็จะทำการส่งไปที่สถานีตำรวจและในอีเมลฉบับนั้นมันก็มีหลักฐานในการค้ายาและก็คดีฆาตกรรมอีกมากมายแต่แท้จริงแล้วพระเอกเขาก็ไม่มีหลักฐานอะไรทั้งนั้นเขาก็แค่พูดขู่ไปเฉยๆแต่ทางด้านหมวดปาร์คเขากลับเชื่อและก็ยอมปล่อยพระเอกทันทีจึงทำให้ตอนนี้พระเอกเขาเริ่มคิดจะดัดหลังต่อเขาจึงตัดสินใจทำการกดรีโมทสั่งให้ระเบิด C4 ทำงานและด้วยแรงระเบิดนั้นมันจึงทำให้รถของหมวดปาร์คกระเด็นร่วงลงตกไปที่น้ำข้างทางพร้อมกับค่อยๆจมหายไปและหลังที่พระเอกเขายืนดูได้อยู่สักพักพอเขาแน่ใจว่าหมวดพาร์คตายแล้วเขาจึงรีบกลับไปที่บ้านของเขาทันทีและในขณะที่เขานั้นกำลังจะไปหาลูกสาว จู่ๆคนอึกตายยากหมวดพาร์คเขาก็เดินเข้ามาซึ่งตอนนี้เขาก็ได้รับบาดเจ็บและก็มีรอยแผลเล็กน้อยที่บริเวณใบหน้าแค่นั้นซึ่งตอนนี้ทางด้านหมวดปาร์คเขาก็ต้องการมาแก้แค้นและก็ทำการปิดจ็อบพระเอกซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่ก็บู๊ต่อสู้กันและในขณะที่ทั้งคู่กำลังทำการแย่งปืนอยู่นั้นหมวดพาร์คเขาก็ทำปืนลั่นแต่ทว่าปากกระบอกปืนนั้นมันดันหันมาที่หมวดปาร์คพอดีจนทำให้เขานั้นตายในที่สุดและหลังจากจบเรื่องนี้พระเอกก็ตัดสินใจไปรับสารภาพเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่สถานีตำรวจแต่ทว่าคดีนี้มันเป็นคดีที่เน่าเฟะของตำรวจทั้งคดียาเสพติดไหนจะคดีซ่องไหนจะคดีฆ่าคนตายอีกทั้งคดีขับรถชนแล้วหนีและถ้าหากเรื่องนี้มันเป็นข่าวไปแล้วล่ะก็ทางด้านกรมตำรวจของเกาหลีพวกเขาต้องถูกฝังอย่างแน่นอนจึงทำให้ผู้บัญชาการตำรวจเขาจึงสั่งให้ทุกคนเก็บเรื่องนี้เป็นความลับพร้อมกับช่วยกันทำการกลบเกลื่อนเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ทั้งหมดและหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้จึงทำให้พระเอกถูกผู้บังคับบัญชาทำการสั่งพักงาน1 ปีแต่พระเอกเขาก็รู้สึกผิดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาจึงตัดสินใจที่ทำการขอลาออกจากการเป็นตำรวจสืบสวนและหลังจากนั้นเขาก็ได้เดินทางกลับไปที่สุสานฝังศพของแม่พร้อมกับทำการขุดย้ายที่ฝังศพและทำพิธีใหม่กับแม่ของเขาและทันใดนั้นเองจู่ๆลูกสาวของพระเอกในขณะที่เธอกำลังเล่นซนอยู่นั้นเธอก็ดันไปหยิบลูกกุญแจเก็บตู้เซฟของคนร้ายที่พระเอกเขาทำหล่นเอาไว้พระเอกก็ต้องตัดสินใจเอาลูกกุญแจดอกนั้นบุกเข้าไปหาที่ฝากเงินกับพวกแก๊งยูกุซ่าเพื่อไปทำการไขตู้เซฟเบิกเงินสดออกมาแต่ทว่าเงินที่หมวดปาเก็บซ่อนเอาไว้ในตู้เซฟแห่งนี้มันก็มีเงินอยู่มากมายเต็มห้องนี้ไปหมดซึ่งท้ายที่สุดแล้วด้วยความอภิมหาความซวยของพระเอกตั้งแต่ต้นมันก็มีความโชคดีแบบที่เรียกว่าเงินหล่นทับก็ว่าได้จึงทำให้ตอนนี้พระเอกเขารวยเป็นมหาเศรษฐีภายในพริบตาและเรื่องราวในหนังมันก็จบลงเพียงเท่านี้ครับและหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไป 7.2 คะแนนและได้คะแนนจาก Rotten Tomato สูงถึง 82% ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้และอยากแอดทำหนังเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำได้ถ้าการสปอยมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นข้อมูลใดไปก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยหนังของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องUNEEDด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ